ผมมาถึงขนาดนี้แล้วผมไม่มีวันยอมแพ้แน่ครับ ชีวิตผมจะจบไม่ง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ครับต้องสู้ต่อไปครับ
ดู โอ้โห อืมโอ้โหสุดยอดหัวหน้าเอียสุดยอดนะฮะ
ก็สู้ๆต่อไปรุ่นพวกเสื้อแดง
แล้วเรามีความรู้สึกสะทกสะท้านอะไรไหมเจอหมายเรียกอีกแล้วเนี่ยสะทกสะท้านไหมกลัวไหม
ก็เฉยๆก็ ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ก็เล่นจิ๊บจอยแค่นี้
เด็กมันโดนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำแล้วโดนกระทำย่ำยีก่อนหน้านี่แม่งก็โดนตำรวจเตะแข้งเตะขาแล้ว ไอ้เหี้ยเด็กมันไม่ยอมไอ้เหี้ยฟังน้ำเสียงมันอะมันแค้นอะ
วันนั้นผมก็โดน
แค้นไหมแค้นไหมแค้นไหม
ที่ไปไอ้ที่โดนตำรวจกระทืบ
อืม
ไม่ไม่ไม่แค้นนะปล่อยไว้ก่อน
อ่าฝากไปก่อนโอรานยังไงกันต่อแล้วจะไปยังไงไม่กลัวนะตัวเรายืนยันว่าเราไม่กลัวนะอืมน้องเอีย
รอไว้โตไว้ทำอะไร ครับไม่กลัวจริงผมบ้านถึงขนาดนี้แล้วลุง
อืม อืมอืม
ถ้าเรายอมแพ้แล้วก็เสียเปล่าๆที่เราทำไปอ่ะคืออะไรอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไร้ประโยชน์
ขนลุกเลยฮะพี่น้องที่ผ่านมามันจะเสียเปล่านะครับ ถ้าเราไม่ไปต่อนะฮะ
ครับ
เออ โอเค
ผมยอมผมยอมโดนไล่ยอมยอมโดนทุกอย่างอ่ะ
อืม
มาถึงขนาดนี้มันเสียเปล่ามันทำไปไร้ประโยชน์โอ้โหเสียนู่นเสียนี่
อืม
โดนจับฟรีๆโดนจับทำไม
อืมอืม
อนาคตเสียหมด ผมไม่ยอมเรื่องพวกนี้อะครับ
อืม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 